ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมที่ประเทศอื่น ถึงขับรถเลนขวาพวงมาลัยซ้าย และทำไมประเทศไทยถึงขับรถเลนซ้ายพวงมาลัยขวา คลิปนี้มีคำตอบครับ ประวัติการจราจรซ้ายมือและขวามือ ในอดีตมีบันทึกเอาไว้มากมายเกี่ยวกับการเริ่มต้นการจราจรด้านซ้ายและขวา ซึ่งหากอ้างอิงตามพื้นฐานทั่วไปพบว่าในอดีตผู้คนมักนิยมเดินทางชิดซ้ายของถนนเพราะว่าคนส่วนมากถนัดขวาและมีการพบหลักฐานยืนยันหลายแหล่งที่จะระบุ และยืนยันได้ว่าความนิยมการใช้ถนนช่องทางซ้ายมีมากกว่าทางขวา ก่อนการปฏิวัติในฝรั่งเศสปีคศ 1789 กลุ่มคนชั้นสูงจะถือสิทธิ์เดินทางชิดซ้ายของถนน และแบ่งชนชั้นด้วยการบังคับให้ชาวชนบทเดินทางขวา ภายหลังเกิดการกบฏแหกคุกบาสตีลทำให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายตามมา คนชั้นสูงพากันหวาดกลัวและไม่อยากทำตัวให้แปลกแยก จึงพากันเดินชิดขวาเนียนๆไปกับชาวชนบทเพื่อความปลอดภัย จนเข้าสู่ยุคของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง เริ่มมีการเปลี่ยนอำนาจการปกครองและมีประเทศอาณานิคมเกิดขึ้นทำให้หลายประเทศต้องเดินรถตามแบบเจ้าอาณานิคม อาณาเขตที่ควบคุมโดยฝรั่งเศสจะชิดขวา อาณาเขตที่ครอบครองโดยอังกฤษยังคงชิดซ้าย จนในเวลาต่อมาแต่ละประเทศได้รับอิสรภาพ ก็มีการปรับเปลี่ยนทิศทาง ให้สอดคล้องกับประเทศใกล้เคียงทำให้หลายประเทศเดินรถชิดขวา และบางประเทศก็ยังชิดซ้ายตามระบบเก่า จนเริ่มเข้าสู่ยุคปัจจุบัน การออกแบบรถก็เป็นอีกหนึ่งอิทธิพลสำคัญที่ทำให้แต่ละประเทศต้องเลือกใช้กฎจราจรว่าจะเป็นแบบซ้ายหรือขวา เพื่อรองรับรถที่ถูกผลิตและนำเข้ามาในประเทศนั้น ซึ่งรถจากประเทศอเมริกาขึ้นชื่อว่าเป็นผู้บุกเบิก มีผลต่อการเลือกเลนจราจรของแต่ละประเทศเลยทีเดียว ปัจจุบันมี 163 ประเทศและดินแดนที่ใช้การจราจรขวามือ ในขณะที่ 76 ประเทศที่เหลือใช้การจราจรซ้ายมือ ประเทศที่ใช้การจราจรซ้ายมือคิดเป็น1ใน 6 ของพื้นที่ และ1ใน 4 ของถนนบนโลก ทำไมไทยขับรถเลนซ้าย ไทยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ได้รับอิทธิพลมาจากสหราชอาณาจักร ในสมัยที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตด้านการค้าขาย โดยอังกฤษใช้ประเทศไทยเป็นทางลัดในการติดต่อค้าขายกับประเทศอินเดีย ในช่วงปีคศ 1826 เป็นต้นมาทำให้ทุกวันนี้เราจึงขับพวงมาลัยขวา และขับรถชิดเลนซ้ายตามแบบอังกฤษนั่นเอง ซึ่งประเทศไทยคือประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศที่ขับรถคนละด้าน คิดเป็นสัดส่วนมากที่สุดในโลก คือมีพรมแดนติดกับพม่าลาวกัมพูชามาเลเซีย มีแค่มาเลเซียที่ขับรถด้านเดียวกับไทย ที่เหลือติดกับประเทศที่ขับรถคนละด้านกับไทยทั้งหมด ซึ่งแต่ละประเทศเพื่อนบ้านของไทยจะมีจุดเปลี่ยนเส้นทางจราจร ที่เมื่อเข้าสู่ประเทศนั้นก็จะต้องขับรถในเลนตามที่กฎหมายของประเทศนั้นกำหนดทันที ทั้งหมดนี้ก็คือความเป็นมาของการตอบคำถามที่ว่าทำไมไทยขับรถเลนซ้าย นั่นเพราะเราได้รับอิทธิพลรถพวงมาลัยขวาจากประเทศอังกฤษมานั่นเอง ทั้งนี้ก็ไม่มีหลักฐานหรือข้อพิสูจน์อะไรมายืนยันได้ว่า ขับรถเลนไหนจะปลอดภัยกว่ากัน และปัจจุบันการเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ให้ไปใช้เลนอีกด้าน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จะคิดทำได้ยากขึ้นแล้วในสมัยนี้ รวมถึงกฎหมายที่ถูกสร้างขึ้นมารองรับโดยสมบูรณ์แล้ว ดังนั้นคงจะเป็นเรื่องใหญ่ที่จะให้ไทยเปลี่ยนไปใช้การวิ่งรถเลนขวาเหมือนประเทศเพื่อนบ้าน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ว่าทำไมประเทศไทยถึงวิ่งรถเลนซ้าย หากชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ Subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย ขอบคุณที่รับชมครับ